ทำแบบเยียวยากว่าตอนนึงกันเนี่ย ตอนนึงกันยังสัปดาห์หน้าได้ เร็วเร็ว อันนั้นก็คือไอ้ถนนไทยนี่ก็คือการอะไรอย่างเดียวก็คือใช้เรือนะครับก็คือจริงๆแล้วหลังน้ำท่วมก็คือมันเรืออยู่เก็บฝรั่งอย่างเดียวท่วม ครับตอนน้ำท่วมมันคือยกเส้นเส้นกระตั้งเลยก็ยกถึงห้าสิบบาทนี่มันตัดอยู่ประมาณยี่สิบห้าตัวต่อหนึ่งกิโลซึ่งก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่แพงไส้เดือนนี่มันมันมันนึงก็คือประโยชน์ที่มันใช้ได้ที่ไส้เดือนก็คือเรามาเป็นปุ๋ยสองก็คือมันหลวงกับแต่ว่าเนี่ยพอหลังจากน้ำก็คือเนี่ยมัน
ไม่ตาย
อยากเก็บลูกได้กิน
นี่เขาไหนว่าเท่นี่เออนี่ตัวแควสเก่งได้ขนาดนี้ไปกิ้งจ่ออยู่กันตามลูกกันยังได้รู้
เนี่ยมันก็ไม่อยู่ค่อยมากระท้วนกันถึงกันเพื่อจะกลาแต่ก็อยู่ไปเก็บไปกำ จ่ายตังค์กันด้วย
เออ
คือพร้อมอยู่ธรรมชาติ
อันนี้นี่เป็น
เราเราไม่ข้ามอ่ะเราไม่ข้ามอ่ะแต่ได้มาเลยแต่น้ำมันแห้งเลยข้ามมาครับซึ่งไอ้นี่ก็เป็นไม้ที่ว่าเราเพิ่ง ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นแต่ลืมมาตั้มมาทำลืมมาตั้มปลาแต่ได้กำลังปลูกปลาไปเจ็ดแปดลายกันกำลังดูเป็นปลาใหม่เป็นซากเก็บน้ำไปช่องซ่า
โอ้เดินสภาเป็นห้า
ท่านจะไปเลยไปยุ่งไหม ต้นนี่ครับไม่ที่ไปได้ก็คือมันพื้นที่รถจำกัดเพราะว่ารถ
อันนี้อายุ
ลงตุ้งดำพอมันติดตอนปั๊บก็มาลงด้วยนี่เลยหลังมันแต่ออกมาปลูกแรกอ้นลงเลยครับไม่ใช่ที่ให้เลยคือสิบตอนหยิบ
เยอะไหม
เม็ดหนึ่ง
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เยอะ
เต็มตัวค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สาวคลองจินดานี่
สาวคลองจินดาไม่ธรรมดา
ที่นี่สวยกว่าที่อื่นที่นี่
อันนี้อะไรฮะ
ตรงนี้เป็นฝรั่งแป้นสีทองค่ะแต่ว่าหมู่บ้านหัวถิน
หัวถินที่นี่เรียกว่าหัวถิน
ค่ะบ้านหัวถินค่ะ
อายุเท่าไหร่ได้ชมพู่ใช่ไหม ไม่ทราบ
ชมพู่สวน
โดยไม่ต้องใช้สารเร่งเร่งให้ลูกโตและอะไร
ได้เลยได้กิ่งไว้
ค่ะ
ของแม่ครัวคือแม่ครัว ไม่ไม่จ่ายมั้ง ครับ
แล้วก็ปลูกปีดี
ปลูกตามไม่เล่นมั้งไม่ไม่เป็นไรมันกินมัด
หมดมีที่มีแนวร่วมตรงนี้มาเรียนมาฝึกค่ะฝึกอบรมให้กับสมาชิก
นี่เรือมาจากลำธารแล้วนะนั่นจะเลงน้อยในนา
ผู้บริหารที่ ให้ความ
การสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ห้าคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงเดือนมกราคม ได้รับความเสียหาย ต่อไปจำนวนหกและสงขลา ประสบภัยสิบสี่อำเภอพื้นที่ประสบภัยแปดหมื่นไร่เศษ
อำเภอควนเนียงนะครับนายจารึกชัยงาม อำเภอสะเดานายสุรชาติมามี อำเภอระโนดนาย อำเภอสทิงพระนายถนอมโพธน อำเภอกระแสสินนายพยอมเกษตรสินอำเภอสิงหนครนางนวลสุวรรณโน อำเภอนาหม่อมนายณรงค์อินทุไทย
นายอำเภอครับท่านผู้แล้วก็ต้องเรียนท่านผู้เชี่ยวชาญของกรมที่หามีไม่ สิ่งที่สำคัญครับพี่น้องต้องขอบพระคุณพี่น้องอย่างยิ่งขอกราบขอบพระคุณว่าพี่น้องก็คือในเรื่องของการพลิกฟื้น ในภาคใต้ทั้งห้าจังหวัดภายในภาคใต้ก็คือจะเกิดภาวะแล้ง ที่เชิงประจักษ์ว่าพี่น้องได้รับการช่วยเหลือช่วยเหลือดูแลภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้เพราะ